หนึ่งสองหนึ่งสองสวัสดีครับสวัสดีครับหนึ่งสองหนึ่งสองสวัสดีครับ หนึ่งสองหนึ่งสองสวัสดีครับสวัสดีครับหนึ่งสองหนึ่งสองเทสไลฟ์หน่อยครับ หนึ่งสองหนึ่งสองสวัสดีครับสวัสดีครับ หนึ่งสองหนึ่งสองสวัสดีครับสวัสดีครับ one two three one two three หนึ่งสองหนึ่งสองสวัสดีครับ
ขายตามคาเฟ่ตามห้าง แม่งโคตรแพงเลยว่ะชิ้นหนึ่งเกือบร้อยก็มีนะ รู้ป่ะความจริงต้นทุนผมคำนวณมาแล้วอะอยู่ชิ้นละเจ็ดบาทเอง นี่ขนาดใช้ของวัตถุดิบที่แบบดีที่สุดเท่าที่จะหาได้แล้วนะ เฮ้ย มันไม่ค้าขายกำไรเกินควรกันไปหรอ อันนี้เนี่ยเป็นความคิดผมเว้ยตอนที่ผมยังไม่เคยอบคานาเล่เป็นนะ เออแต่เหมือนเราคำนวณต้นทุนคำนวณอะไรเป็นไง แล้วก็แบบเฮ้ย มึงไม่ฟาดกำไรเกินเกินควรไปหรอวะแบบอุ้ยอย่างนี้คนขายคานาเล่นี่รวยตายห่านะ กูปิดร้านมาขายแต่คานาเล่เลยนะอย่างเงี้ย เพราะแบบกำไรมันอื้อซ่า แบบบางทีกำไรหกเท่าเจ็ดเท่า มันไม่เวอร์ไปหรอวะ เออ ตอนแรกก็คิดปุ๊บ แต่พอมาลองอบเองลองทำเองแล้วเนี่ย ลองซื้ออุปกรณ์เอง โอ้โหเหี้ยแม่งไม่แพงเลยวะ แม่งแม่งไม่แพงเลยอะกับรา